อืม อันนี้ปอดอีกข้างหนึ่งวะพี่น้องอืม เอา จะกินแบบนี้เลย สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับ มากับบรรยากาศตอนแลงๆพี่น้อง อยู่ท่งนานะครับอยู่ท่งนาบรรยากาศท่งนาหลังน้ำลดพี่น้องน้ำมันท่วม <laughs> บ่มีบ่มีตอเขาได้อันนี้มาพี่น้อง เป็นปอดนะครับปอดหมูต้มเปื่อยพี่น้องอู้ยรอบนี้เปื่อยแห้ง มากินครับนี่ครับแจ่วปรุงใส่ปลาแดกส้มๆเลยพี่น้องผมเฮ็ดเฮ็ดแบบน้ำ ตำบักฮุงพี่น้องมันเข้ากัน ครับ เอามากินกับข้าวเหนียวเลยพี่น้องเด้อครับข้าวเหนียวติ๊บนี่ไปใส่กับอุ่นใจ ครับ ผักแกมก็มีบักแตงบักทั่วต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็มีผักกวางตุ้งพี่น้องเอามาหยำนำเป็นผักแกมพี่น้องครับแต่ก่อนที่แซ่บก็ <laughs> ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวเลยนะครับอย่าว่ากันนะครับแก่ข้าวแล้วกินหยังก็แซ่บ กะบ่ได้สนับสนุนให้แก่ข้าวตามบ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวนะพี่น้องเด้ออันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ กะอย่าว่ากันนะครับ แก่ข้าวพอกินข้าวแซ่บสิดอกพี่น้อง ครับก็ถ้าพี่น้องเขามารับชมแล้วบ่ท่านได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขออนุญาตนะครับผม เอาเปิดฝาติบเขาเลย ใครอยู่มันลมบ่แฮง โอ้ยลุยนะจำแก้วกันหน่อยดอกแหลกพี่น้องเขาหนึ่งมาหวนเลยไหม จำ หลายมันจะเข้ม อืม บอกเค็มบอกเค็ม อืม อันนี้เป็นหลอดลมมันพี่น้อง มันเปื่อย จีกเอาเด้อ อืม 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 บ่ได้กินนานแล้วพี่น้อง มึง ไอ้ทวนๆเห็นบ่เนาะ มันเปื่อยพี่น้องไอ้ทวนๆนี่เนี่ย โอ้ ก็เอามากินบ่อยอยู่พี่น้อง ปอดหมู อันนี้เป็นหลอดลมมัน สิกรุบๆเดี๋ยวจะกินเนื้อมัน วายห่อน นี่พี่น้อง โอ้ย ห่อนอยู่นะ ฮ้อนไหม ก็เหมือนกัน อืม <coughs> ฮ้อนเลยไหม อืม อืม อันนี้ปอดอีกข้างหนึ่งวะพี่น้องอืม เอา จะกินแบบนี้เลย อืม นุ่ม อืม โอ้ อืม ดอกทินไหม อืม อืม ดอกทินไหม อืมเอาตรงเนี้ยมันแซ่บ ตรงปอด ที่เห็นส่วนใหญ่อะเขาจะไปต้มแซ่บนะพี่น้องนะ อืม ข้างล่างผมเนี่ย ตาน้ำพระสวมแล้วพี่น้องอุ้ย ถ้าถ้าน้ำพระสวมข้างล่างผมเนี่ย มันจะเป็นปลาเขาสีเหลืองสีทองเหลืองทองนั่นแหละ อันนี้คือ บ่มีต้นเขาพี่น้อง ท่วมมัน ตรงนี้นั่งยังตีได้พี่น้องท่วมหัว ต้องนั่ง ห่อนๆได้พี่น้อง อุ้ยอืม เปื่อยแห้ง อืม อืม ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ อันนี้มังหลอดลมหลอดอาหาร โอ้ อืม อืม แจก็นัวนัวปลาแดกพี่น้อง อืม หลอดลมมันก็กรุบกรุบ อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง โดนๆกินเทื่อนี่แซ่บ เอา ครับ <coughs> เดี๋ยวกินให้พี่น้องเมืองซำนี้ก่อนนะครับ ครับกะมื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ ต้มปอดนะต้มเปื่อยนะครับ กินกับแจ่ว พริกพริกดิบปรุง ส้มๆใส่ปลาแดกนัวๆพี่น้องโอ้ยแซ่บของแท้เลยครับแซ่บเลยครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบทุกคนคอมเมนต์นะครับ ถ้าพี่น้อง ครับ ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้วบ่ท่านไหนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ